จอยดีไม่มีพัง แถมราคาประหยัดตังค์และมีคุณภาพ โดยได้รับการการันตีจากนักแข่งระดับประเทศและลูกค้าหลาย ๆ ท่าน ต้อง X360Shoping ลิงก์อยู่ด้านล่าง ใครอยากซื้อจอยนี่ รีบกดเข้าไปเลยนะครับผม ฮัลโหลกันแล้วครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับ Leicester City Full Team ตามที่สัญญาเอาไว้นะครับผมว่าผมจะทำทีมนี้นะครับผมก็เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน เป็นไง อย่างที่บอกมูลค่าทีม 55 ล้าน ขอเกริ่นก่อนนะครับว่า ไอรหัสเนี้ยมันไม่ใช่รหัสของผมของเพื่อนผมไม่ใช่นะ <coughs> มันเป็นรหัสของคุณผู้ชมทางบ้านคนหนึ่งนะเขาติดต่อมาทางแฟนเพจนะ แล้วผมก็ <laughs> ทำการยึด ID แห่ไม่ใช่ทำการยืม ID ของเขามาทำคลิป full team ซึ่งมันเจ๋งมากนะ บวก 5 ทั้งทีมเลสเตอร์ผมว่ามันบวกยากมากเลยนะ ช่างมันเถอะ <laughs> พูดถึงแผนการเล่นดีกว่านะครับผม STCF LM RM ขึ้น 3 นะครับผม CM ขึ้น 2 นี่ก็คือทิศทางการบุกนะครับผมของแผนนี้ แล้วการรับนะครับผม LM RM CM ลงมา 2 แล้วก็ CDM และกองหลังทั้งหมดลงมา 3 นั่นเองนะครับผมก็ <coughs> ประมาณนี้ก็ดูกันขำๆไปเนาะผมมั่นใจว่าคงเพื่อนๆคงไม่มีใครทำ full team นี้หรอกเนาะซึ่ง 442 Fox สยามนี่เป็นแผนที่ผมคิดเองเล่นๆขอบอกก่อนนะครับว่าไอพวกแผนต่างๆที่ผมทำคลิป full team เนี่ยอย่าไปจริงจังกับมันนะครับผมเพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบผมคิดเล่นๆอ่ะถ้ามันเจ๋งผมก็จะนำไปทำเป็นแบบคลิปวิดีโอแยกอย่างเช่น 4114 จากบาเคพรีเมียร์ลีก full team อย่างเงี้ยผมว่ามันเจ๋งผมก็เลยมาทำคลิปแยกแล้วก็มาบรรยายให้ดูอะไรอย่างนี้นะครับผมซึ่งบอกเลยนะครับผมว่าไอคลิป full team เนี่ยมันมีเรื่อยๆแน่แต่ว่าแผนอย่าไปจริงจังกับมันมากมายนะเพราะว่าผมปรับแผนที่มันน่าจะเล่นลุย rank ได้อยู่แต่คงไม่ได้แบบจริงจังว่าเอ้ยแผนเนี้ยมันเล่นได้ชัวร์ๆแต่ว่าเหมือนแบบผมปรับแบบเหมือนศึกษาค้นคว้าอะไรอย่างเงี้ยปรับมั่วๆปรับคิดว่ามันน่าจะเหมาะอย่างเงี้ยแล้วก็ค่อยทำคลิปแยกเอาถ้ามันเหมาะจริงๆแต่ถ้ามันไม่เหมาะก็ไม่เหมาะเนี่ย <laughs> ก็คือบอกกันก่อนไม่งั้นเดี๋ยวคุณผู้ชมก็จะแปลกใจว่าเอ๊ะทำคลิป full team ผมไม่เข้าใจวิธีการเล่นแผนนี้ ก็อย่าไปจริงจังกับมันแล้วกันสำหรับแผนอะจุดประสงค์ของการทำคลิป full team คืออะไร ก็คือการเหมือนแบบนักเตะของทีมนั้นซะมากกว่าคือการแนะนำนักเตะของทีมนั้นการ review นักเตะของทีมนั้นอะไรอย่างนี้แล้วก็ลักษณะนักเตะอะไรเงี้ยแล้วแบบอะไรประมาณนี้ซึ่งแผนอะที่ผมจะนำเสนอสำหรับคลิปวิดีโอ full team เนี่ยจะมีอยู่แค่ 30% เท่านั้นเองส่วนพวกนักเตะก็ล่อไป 70% แล้วอะไรอย่างนี้นะครับผม ก็นะ แล้วก็ขอโม้สักนิดนึงว่าเจมี่วาร์ดี้บวก5เวลตันบอกเลยว่าร้ายกาจจริงๆ เก่งเก่งเก่งใช้ได้เลยนะ แต่ว่า ถ้าเขาอัพ patch แล้วเนี่ย ผมคิดว่าค่าพลังคงอาจจะโกงๆนะ เพราะว่า แค่ค่าพลังนิดๆหน่อยๆ แล้วบวก5เนี่ย ต่อให้มันเวลตันก็มันก็ไม่น่าจะเก่งขนาดนี้เพราะค่าพลังมันน้อยเกิน แต่เวลาใช้จริงบอกเลยว่าเก่งมาก แล้วก็โอคาซากิลองใช้แล้วเก่งสุดๆเหมือนกันนะครับผมราคาไม่แพงด้วยบวก5ล้าน2เอง ถ้าเพื่อนๆมีผมก็แนะนำเหมือนกันนะสำหรับโอคาซากิถ้างบน้อย เงินเยอะก็ใช้ลองใช้วาดี้ดูแล้วกัน แต่ก็ไม่ต้องแบบใช้จริงๆจังๆเหมือนแบบ ลองใช้หน่อยว่าเอ้ยมันเหมือนตัวจริงหรือเปล่าอย่างเงี้ยผมว่ามันก็ค่อนข้างเหมือนตัวจริงนะทั้งความอึดความเร็วการหาช่อง แต่สิ่งที่ไม่เหมือนก็คือความคมแม่ง <sighs> คือพยายามยิงหลายลูกเลยนะ มันก็ไม่ได้คมสักเท่าไหร่นะครับผมมันต้องแบบล่อเป้าจริงๆอะ ส่วนลูกยิงหักข้อเนี่ยผมว่าวาร์ดี้ทำได้ดีพอสมควรนะครับ <coughs> ก็ประมาณนี้แหละอ่ะเอาเป็นว่า <laughs> เราบ่นมาเยอะแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาบรรยายดีกว่าว่าเกิดอะไรขึ้น นะครับผมจังหวะนี้โอคาซากิก็ยิงเข้าไปอย่างสวยงาม จากการ ทำทางแล้วก็มีเพื่อนทีมทะลุช่องนั่นเอง นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูจังหวะต่อไปกันนะครับผมเป็นจังหวะที่นี่ครับผม เรารับและสวนกลับแล้วบอกเลยว่าแผนเนี้ย มันเป็นสไตล์ที่ผมแบบสไตล์เน้นสวนกลับ เน้นสวนกลับนะครับผม 4-4-2 เน้นสวนกลับแบบ กองหน้าขยับหาช่องกดทิมบอลเพราะว่า นักเตะแต่ละตัวเนี่ยมันค่อนข้างมีความอึดที่เยอะความเร็วสมดุล เพราะฉะนั้นก็ต้องเอาแผนสไตล์นี้แล้วก็หาช่องค่อนข้างใช้ได้เลย นะครับผม มันจะไม่ค่อยต่อบอลสักเท่าไหร่นะ ถ้าดูในคลิปวิดีโอ เนี่ยคอยดู นี่ครับผมนี่ตัดบอลอะไรอย่างนี้ ก็ดูกันไปเพลินๆนะครับผม <laughs> ผมก็จะอย่างที่บอกว่าตัดทุกจังหวะ ทั้งเกมรับเกมลุกเกมบุกโดนเขายิงเรายิงเขาอะไรเงี้ย ตัดมาให้ดูทุกช่วง นะครับผมแหมจังหวะนี้ทิมพลาด นี่ตัดบอลได้แล้วทิมหลุด ขนาดนี้โอ้โห ช้าไปนิดเดียว แต่วาร์ดี้ใช้แล้วมันเร็วนะวาร์ดี้ผมว่าแม่งคือทีเด็ดมันไม่ได้อยู่ที่ความเร็วครับผมทีเด็ดมันอยู่ที่ความอึด เพราะว่าบางครั้งเนี่ยกองหลังของฝั่งตรงข้ามเนี่ยความอึดน้อยๆเหลือน้อยแล้วอะ วาร์ดี้มันจะกระชากได้หายมากๆ แล้วก็ ลองยิงและผมว่ามันก็คมพอสมควรเนาะยิงชนเสาบ่อย แล้วก็เท้าค่อนข้างหนักใช้ได้เลย แล้วเมื่อจังหวะเมื่อกี้ก็กระตุกนิดนึงก็ขออภัยนะครับผม เพราะว่าด้วยความที่คอมพิวเตอร์เปิดค่อนข้างนานแล้วก็จะดันทุลัง ทำคลิปวิดีโอ2คลิปติดนะฮะ ก็คือไอ้ full team โกงแหละกับทีมนี้นะครับผม เพราะว่ามีคนขอคลิป full team ขอทำ full team นี้อะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นผมก็ต้องรีบเร่งทำให้เสร็จตามคำขอของคุณผู้ชม นั่นเองนะครับผม ซึ่งคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่อาจพร้อมกับไอ้ full team ขี้โกงเพราะฉะนั้น ไมค์เหมือนเดิม เสียงจี้จี้นิดหน่อย ก็ขออภัยด้วย นะครับผม ก็ไอ เอาจริงนะไอเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยผมค่อนข้างที่ จะรู้จักนักเตะไม่เยอะอ่ะผมรู้จักค่อนข้างที่จะน้อย นะ แต่ว่า มั่นใจว่าทีมของคนไทยนะผมเก่งใช้ได้ บอกเลยว่าร้ายกาจจริงๆครับผมสุดยอด <laughs> และจังหวะนี้ก็เป็นจังหวะที่วาร์ดี้ ดึบๆหลบผู้รักษาประตูแล้วก็ยิงเข้าไปอย่างสวยงามนะฮะ แม่สุดยอดจริงๆแล้วก็เอาละเรามาดูจังหวะนี้กันดีกว่า เนี่ยเป็นจังหวะที่เคลียร์ เอาแล้วครับผมทีมมา ปุ๊บเจมี่วาร์ดี้กระชากโยกยิง เรียบร้อยไปครับผม สวยงามเจมี่วาร์ดี้ เป็นไงครับผม เก่งเหมือนกันนะฮะอย่าดูถูกลองซื้อมาใช้ก่อนตัวละล้านกว่าเนี่ย ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมราคามันถึงแพง อาจจะด้วยความที่มันเห่อ <laughs> กับความเก่งของมันสักนิดนึงมันก็มีความเก่งอะ ร้ายกาจพอสมควรนะครับผม แล้วก็ แมตช์สุดท้ายชนะไปทั้งหมด 4-1 นะครับผมก็ เล่นและชนะ 6 ตาติดนะฮะเอ้ย 7 ตาติด แล้วก็ขึ้นทองแดง 4 ทองแดงได้ นะครับผมก็ได้แค่นี้แหละนะเพราะว่าผมเองก็ไม่ค่อยที่จะมีเวลาทำคลิป full team สักเท่าไหร่ ก็คือ เหมือนวิดีโอนี้ผมจะมาบ่นมั้ง <laughs> ทำไมผมชอบบ่นว่าไอ้พวก full team เนี่ย แต่มันก็คงไม่มีอะไรบรรยายเนาะมันก็นักเตะผม <laughs> เอาจริงๆผมไม่ค่อยรู้จักอะ่ะ ก็คือขออภัยด้วยละกันก็มาดูขำๆกันไปเพลินๆกันไปนะครับฟังผมบ่นไปอะไรอย่างนี้ นั่นเองนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับเลสเตอร์ซิตี้มูลค่าทีม 55 ล้านเลยทีเดียวนะครับผมก็ต้องขอบคุณคนที่ให้ยืมด้วยนั่นเองนะครับผมซึ่งคนนั้นเขาก็ชื่อ การลั่นนั่นเองนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมซึ่งเจ้าของเฟซก็คนนี้นั่นเองกราบขอบพระคุณจริงๆนะครับที่ให้ยืมอย่างที่บอกว่าหลานนี้ผมก็ทำการยึดเพื่อมาทำคลิปวิดีโอไม่ใช่ <laughs> ผมยืมนะฮะย้ำรอบที่2ก็ขอบคุณมากนะผมก็ได้เล่นนักเตะบวก5เวลตันขนาดนี้ แหม ก็คุณน่าจะรักเลสเตอร์มากเลยนะครับผม ยอมเล่นถึงขั้นเวลตันเก่งใช้ได้เก่งมากๆด้วยนะครับผมก็เป็นทีมของคนไทยอ่ะและก็เป็นที่1ของตารางอ่ะเก่งบ้าล่าโถอย่ามาดูถูกที่1ของตารางนะครับ บอกเลย เอาเป็นว่า เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปดีกว่า ไม่มีอะไรจะพูดแล้วครับผมบ๊ายบายครับ